นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเข้าหัว MC4 นะครับ ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนะครับไม่ใช่คลิปที่แล้วสิเนื่องจากว่าผมลองเข้าหัว MC4 คราวที่แล้วรอบที่แล้วนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับแล้วก็เข้าหัว MC4 ผิดนะครับผม เดี๋ยวก็เลยวันนี้ก็ เข้าถูกแล้วนะครับก็เลยจะมาทำเป็นคลิปนะครับเผื่อ พี่น้อง FC ท่านใดนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากเข้าหัว MC4 เองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายโดยละเอียดแล้วก็ผมจะบอกว่าผมพลาดตรงไหนนะครับเป็นแค่ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม เพื่อไม่ให้เราเสียเงินไปซื้อหัว MC4 ใหม่นะครับเพื่อมาเข้าใหม่อีกนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสก็ดูคลิปผมก็ได้นะครับผมวันนี้ผมจะใช้หัว MC4 ยี่ห้อลิงนะครับ เป็นยี่ห้อคล้ายๆกับสายแลนนะครับเป็นยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับกับสายแลนยี่ห้อลิงนะครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเข้าหัวที่ถูกต้องนะครับผมโอเคครับไปดูกันเลยครับผม นะครับมาแล้วจ้ะตาหนุ่มมาแล้วจ้าวันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับมาเข้าหัว MC4 นะครับ หลังแผงโซล่าเซลล์นะครับผมอันนี้เป็นแผงอะมอร์ฟัสนะครับ นี่นะครับ ขั้วบวกขั้วลบมันก็จะออกมาจากหลังแผงโซลาร์เซลล์อย่างนี้นะก็ไล่ๆมาปึ๊บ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 มาก็มาเข้านี่นะครับ อันนี้คือเขาเข้าหัวมาจาก โรงงานแล้วนะครับหรือเราจะบางโรงงานก็จะไม่ได้เข้าหัวมาให้นะครับผม เนาะถ้าเกิดเราไม่ชัวร์นะครับขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับสามารถเปิดกล่องตรงนี้ได้นะครับผมข้างในกล่องตรงนี้มันก็จะสกรีนบอกนะครับว่าเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเข้าหัว MC4 ให้เพื่อนดูนะครับผมอันนี้นะครับตัวนี้นะจะเป็น ตัวสีเหลืองๆนี่นะครับนี่นะ นี่นะครับตัวนี้จะเป็น ขั้วบวกนะครับหรือตัวผู้นะครับตัวนี้นะเป็นขั้วบวกหรือตัวผู้นะครับตัวนี้นะครับ เป็นตัวเมียหรือขั้วลบนะครับผม คราวที่แล้วนะครับผมพลาดยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับตัวนี้คือตัวผู้นะครับตัวนี้คือตัวเมียนะ คราวที่แล้วนะครับผมเข้าผิดยังไงนะครับ นะครับวันนี้นะครับ หัวตัวที่ผมใช้เป็นยี่ห้อของลิงนะครับก็ยี่ห้อดีหน่อยนะครับผมซื้อมาก็ตัวผู้กับตัวเมียก็30 บาทนะครับจากร้านขาย อุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์ก็น่าจะมีนะครับแล้วก็ร้านขายพวกแผงโซลาร์เซลล์เขาก็ต้องมี อยู่แล้วนะครับผมก็หาซื้อได้นะครับหรือไม่ก็ซื้อจาก Shopee ออนไลน์ช็อป ออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ราคาถูกกว่านี้ก็มีนะครับผมก็ไม่ว่ากันนะครับใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ นะครับ แกะให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ในชุดก็จะมีแค่ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ อย่างละตัวนะ นะครับ อันนี้คือตัวผู้นะ อันนี้คือตัวเมียนะครับ ภายในตัวผู้ก็ตัวเมียนะครับ ก็จะมีสลักอย่างนี้นะครับ สลักเดือยมันอย่างนี้นะ นี่นะครับผม นี่นะครับก็คือ นี่นะครับ ตัวปลั๊กนะครับ นี่นะ นะครับ ให้สังเกตอย่างนี้นะครับ เวลาจะใส่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้นะ มันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับปลั๊กจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่นะครับ จะใส่ตรง ตัวผู้นะครับ ผมไม่ใช่เอาตัวเล็กใส่นะ นี่นะครับ ตัวเล็ก ตัวใหญ่นี่คืออยู่ในหัวของตัวผู้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ นี่นะครับ ยัดลงไปแล้วก็ดันลงไปนะครับเดี๋ยวตอนที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมอันนี้คือผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ นะครับ ตัวใหญ่นี่คือของตัวผู้นะ ตัวปลั๊กนี่คือของตัวผู้นะครับ ผมภายในหัว MC4 นะครับ พอเปิดออกมานะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยฝาปิดนะครับ แล้วก็ตัวหัวนะครับ มันก็จะมี mark อยู่นี่คือตัวผู้หรือขั้วบวกนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ แล้วก็จะมีหลักข้างหลังมันนะครับ ก็จะมีซีลกันน้ำนะครับ นี่นะครับ ผมเป็นลูกยางกันน้ำอย่างนี้นะ นี่นะครับ ใส่ข้างหลังนะครับ มันก็จะถอดได้นะ มันจะมี2ส่วนนะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยึดสายไฟนะครับ เวลาเราหมุนนะครับ มันก็จะบีบแน่นเลยนะครับ อันนี้คือซีลกันน้ำนะครับ ตัวนี้ มันก็จะประกอบกันอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เพื่อนช่างคนไหนที่เป็นแล้วก็ทนฟังผมหน่อยละกันเนาะเผื่อนะครับ คนที่มือใหม่เขาไม่เป็นนะครับ เพราะว่าผมเคยเข้าหัว MC4 แล้วนะครับ มันเข้าผิดนะครับ แล้วมันเสียดายนะครับ ผมเวลาถอดออกมามันถอดยากนะครับ นี่นะครับก็หมุนเข้าไปนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ ของหัว MC4 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในหัวมันนะ ตัวนี้คือตัวผู้ตัวนี้คือตัวเมียนะครับ ผม คลิปที่แล้วนะครับ ผมเข้าผิดยังไงนะครับ คือ ผม คิดว่านะครับตัวผู้ก็คือเข้ากับ สมมติตัวนี้นะ จากหลังแผงคือตัวนี้คือเป็นตัวผู้นะครับ หรือ ขั้วบวกนะครับ ตัวนี้นะ เผอิญอีกสายหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาต่อให้มันยาวขึ้นนะครับ เพื่อเข้าตู้ control ผมหรือเข้า charger ผมนะครับ ผมก็ต่อกับตัวผู้เลยนะครับ ก็สายสีแดงมาก็เข้าตัวผู้เลยนะครับ ปรากฏว่าเวลาเสียบมันเสียบไม่ได้นะครับเนี่ยนะครับ เพราะว่าตัวผู้กับตัวผู้มันเสียบไม่ได้นะครับ ผมเพราะว่าผมอยากแบ่งให้มันชัดเจนนะครับว่า สีแดงเนี่ยครับสมมุติว่าตัวนี้เป็นสายไฟนะครับ สีแดงก็คือเข้านี่นะครับ ผมก็อยากแบ่งให้มันเป็นสีเป็นสีไปแต่ปรากฏว่านะครับ ผมเข้าผิดนะครับ ถ้าตัวผู้กับตัวผู้มันก็เสียบไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันก็ควรจะเป็นตัวเมียนะครับ ถ้าจะให้มันถูกนะครับ ควรจะเป็นตัวเมียก็คือตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันเสียบได้กับตัวผู้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ที่ถูกต้องนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวผู้ขั้วบวกนะครับ เราต้องเวลาเราต่อนะครับ เราต้องเอาตัว เมียนะครับ ใส่สายสีแดงนี่นะครับ สมมติสายไฟนะอันนี้ใส่สีแดงนะครับ หรือสีอะไรก็ได้นะครับ มาปุ๊บแล้วเราก็ต่ออย่างนี้ก็แสดงว่าถูกนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ผมเอาตัวผู้ ต่ออย่างนี้นะครับ ผมนึกว่ามันจะต่อกันได้ มันต่อไม่ได้นะครับ ผมเนี่ยครับที่ผมผิดนะครับ แค่พลาดแค่ตรงนี้แหละนะครับ ตัวผู้ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ เราก็ สาย control ที่เราจะต่อนะครับ ก็ควรเป็นตัวเมียนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงหรือสีอื่นๆนะครับ สีแดงคือจะเป็นขั้วบวกนะครับ เราจะได้ไม่หลงนะครับ ผมใช้สีแดงก็ได้หรือเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ ผม เนาะอันนี้คือคลิปที่แล้วที่ผมพลาดนะ คือผมเข้าหัวอันเดียวกันตัวผู้กับตัวผู้มันก็ใส่ไม่ได้นะครับ ผมเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเข้าใหม่ดูนะครับ นะครับ เพื่อไม่ให้มันผิดอีกนะครับ ผมเผื่อคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผมคือผมมีความคิดว่า คือบวกบวกมันก็ต้องเข้าบวกนะครับ แต่ผิดนะครับ ผู้กับผู้มันเข้าด้วยกันไม่ได้นะครับ อีกเส้นหนึ่งมันก็ต้องเป็น ตัวเมียนะครับ มันถึงเข้ากันได้นะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำเข้าหัวให้เพื่อนดูนะครับ ผม เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ผม เดี๋ยวผมบอกก่อนนะเดี๋ยวผมมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับหัวตรงนี้นะครับจะเป็นหัวตรงนี้นะ หัวตรงนี้คือออกมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมถ้าเกิดว่าที่โรงงานมันไม่ได้เข้าให้นะครับ เรามาเข้าเองนะครับ ตัวนี้ผมควร ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ลองไล่สายมานะครับ ผมก็คือ ขั้วบวกก็คือควรจะเข้าเป็น ตัวผู้นะครับ คือเข้าเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสีแดงนะ นี่นะครับ ควรจะเป็นตัวนี้นะครับ นะครับขั้วลบควรจะเป็นตัวเมียคือตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เข้ามาจากโรงงานนะครับเนาะให้เราแยกมาอย่างนี้นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ผมกรณีหนึ่งนะครับ สายจากหลังแผงมันสั้นนะครับเขาให้มาไม่ยาว เราจะต่อเข้าไปหาตู้ control หรือไปหา solar charger หรือไปหาแบตเตอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมถ้าเกิดว่าเราจะต่อเองนะครับ ต่อให้มันยาวขึ้นนะ ก็นะครับแนะนำนะครับ ตัวที่แล้วนะครับที่ผมพูดถึงนะ ที่ออกมาจากแผงก็คือ ขั้วบวกจะเป็นตัวนี้นะครับ ขั้วลบก็จะเป็นตัวเมียนะครับ ในทางกลับกันนะครับ จากแผงนะครับมันต่อขั้วบวกแล้วนะครับเราจะไปต่อขั้วบวกอีก เอาตัวผู้ไปต่ออีกมันก็จะเสียบไม่ได้นะครับ ในทางความเป็นจริงแล้วนะครับมันต้องเป็นตัวเมียนะครับแล้วก็ใช้สีแดงนะครับนี่นะครับตัวเมียแต่เป็นสีแดงนะครับเปรียบเสมือนว่าเป็นขั้วบวกนะครับผมเนาะมันไม่ได้ตายตัวนะครับเพราะว่าหลังแผงมันออก มาเป็นขั้วบวกเป็นตัวผู้แล้วนะครับเราก็ต้องเอาตัวเมียไปรับโดยที่เปลี่ยนสายให้มันเป็นสายสีแดงนะครับหรือสายอื่นๆนะก็เราต้องจำได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเข้าหัวอีกสักรอบนึงนะครับไม่น่าจะเข้าผิดแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับต่อกันเลยครับ นะครับตัวนี้คือผมเตรียมสายไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสายไฟที่ผมจะต่อออกจาก ต่อกับขั้ว MC4 หลังแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมจะใช้สายไฟประมาณ5 เมตรนะครับต่อไปหา control charger นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะต่อให้ดูเลยนะครับ ผมจะเอาตัวนี้นะครับสีนี้นะ สีนี้เป็น ขั้วบวกนะครับสีนี้นะครับเป็นขั้วบวกนะ นี่นะครับ สีนี้เป็นขั้วบวกนะครับผม โดยหลังแผงมันขั้วบวกก็คือเป็นตัวผู้แล้วนะครับผมก็จะใช้ตัวเมียนะครับคือตัวนี้นะครับ รับกับตัวผู้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเข้ากันเลยนะครับ นะครับก็ สังเกตดีๆนะครับตัวปลั๊กตัวนี้นะครับมันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะ นี่นะครับผม ตัวเข้ากับตัว ตัวเมียก็คือ จะเป็นตัวเล็กนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะนี่นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับผมไม่ใช่ตัวใหญ่นะ ถ้าผิดแล้วคือผิดเลยนะครับ มันจะเอาออกยากนะครับเนื่องจากว่าผมลองแล้วนะครับ ถ้าเข้าไปตรงบ่าตรงล็อกมันแล้วมันจะเอาออกยากมากเลยนะครับผมเข้าให้ถูกนะ นะครับ ตัวนี้คือตัวเมียนะครับ เวลาปอกสายไฟก็ปอกให้มันพอดีนะครับพอดีกับตัวนี้เอาตัวนี้เทียบก็ได้นะครับ นะครับนี่นะครับคือผมปอกแล้วนะครับผมจะเอาตัวนี้นะครับเป็น ขั้วบวกนะครับ จะใช้กับตัวเมียนะครับเพราะว่ามันออกจากหลังแผงมันเป็นตัวผู้แล้วนะครับ นะครับเข้านี่ปุ๊บแล้วก็คีมบีบลงเลยครับง่ายๆนะครับ คีมบีบทีละฝั่งเลยก็ได้นะครับผม ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ หรือเราจะบีบลงก่อนก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้มันอ้ามากเกินไปนะครับ นี่นะครับบีบลงไปเลยนะครับ นะครับ ก็เสียบลงไปนะครับแล้วก็ใช้คีม บีบลงไปเลยนะครับ นะครับครีมบีบลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ บีบให้อยู่นะครับหรือไม่ก็ถ้ามันไม่อยู่นะครับ ก็เอาหัวแรงบัดกรีอีกรอบนึงก็ได้นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะบีบอีกรอบนึงนะ บีบให้มันอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับอยู่แล้วนะครับ อยู่เลยนะครับผม นี่นะครับ บีบย้ำอีกรอบนึงก็ได้นะครับ อันนี้คือผมไม่มีครีมย้ำไม่มีครีมย้ำนะ ใช้ครีมแบบธรรมดาเนี่ยแหละครับผมครีมไฟฟ้าครีมอะไรครีมย้ำสายไฟผมก็ไม่มีนะครับ ผมใช้ตัวนี้ย้ำเอาเลยนะครับง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรนะฮะแค่ย้ำหัว MC4 เฉยๆครับ นะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับผม ย้ำเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือ ตัวเมียนะครับนี่นะครับตัวเมียนะครับเพราะว่าหลังแผงมันออกเป็นตัวผู้แล้วนะครับเราก็ต้องเอาตัวเมียไปรับนะครับ ปลั๊กก็ต้องเป็นปลั๊กตัวเล็กนะครับมันจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับผมย้ำเสมอนะ เดี๋ยวมันจะพลาดเหมือนผมนะครับ แล้วมันเอาออกยากนะครับผม แล้วก็เปิดนี่นะครับครับแล้วก็เอานี่ยัดเข้าไปนะครับนี่เลยครับยัดเข้าไปเลยนะครับอย่าให้ลูกยางมันกระเด็นออกมานะครับผม นี่นะครับก็ยัดเข้าไปเลยนะครับผม นี่นะครับ ดันลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปแล้วนะครับผม ใส่ให้มันดังกึกนะครับอันนี้นะฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับก็จะเป็นเดือยอยู่ข้างในนะครับเป็นปลั๊กอยู่ข้างในนะ ฮะ แล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปเลยนะครับตัวปิดนะฮะ ธรรมดามันจะมีไขควงนะครับเป็นครีมของมันนะครับไว้หมุนนะ นี่นะครับถ้าหมุนเข้าจนสุดแล้วมันจะฟรีนะครับผมแต่ผมไม่มีไขควงนะครับไขควงของมันนะครับเป็นตัวหมุนนะครับผม นะครับใช้มือหมุนก็โอเคครับผม นี่นะครับ เสร็จไปแล้วนะครับนี่คือ ตัว เมียนะครับ เพื่อไปรับกับตัวผู้ขั้วบวกตัวนี้นะ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต่อกับตัว นี้นะครับ จากหลังแผงนะ ก็จะได้ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขั้วบวกนะ <coughs> จากหลังแผงนะครับ มาใส่ตัวนี้คือเป็นตัว อันนี้เป็นขั้วบวกตัวผู้นะครับ มาใส่กับขั้วบวก จากสายไปต่อ charger ไปต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็ต้องเป็นตัวเมียขั้วบวกนะครับ ตัวเมียใส่กับ สายสี นี้นะครับ ผมจะให้มันเป็นขั้วบวกนะนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเข้าให้ดูก่อนนะครับ เหลืออีกหนึ่งเส้น นะตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วลบ ของหลังแผงในทางกลับกันนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวหัวตัวผู้นะครับ ผมนี่นะฮะ เข้าเลย นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ครับสำหรับเพื่อนช่างที่เป็นแล้วนะครับ ก็อย่ามาดราม่าผมนะครับ ผมเพราะว่าผมเข้าผิดนะครับ ก็เลยมาทำคลิปเป็นคลิปเข้าหัว MC4 นะครับ มันเป็น ดูเหมือนมันจะง่าย แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผมเข้าผิดก็หัวหนึ่งแล้วนะครับ ผม ก็บีบเข้าไปก่อนนะครับ บีบให้มันลงก่อนนะ ตรงนี้นะครับ บีบให้มันลงนิดนึงนะครับ ผมไม่มีหัว ครีมสำหรับเข้านะ ก็เลยใช้แบบบ้านๆนี่แหละครับ ผม เนาะเทคนิคใครของใครของมันนะครับ ผมอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ใช้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสียบ ปลอกสายไฟก็ประมาณ พอดีพอดีกับตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ เทียบก็ได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใช้ครีมหนีบลงไปเลยนะครับหนีบลงไปตรงๆเลยนี่แหละครับ นี่นะครับนี่นะครับบีบลงไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็บีบ ผมไม่มีครีมสำหรับเข้าสายไฟนะครับ ก็เอาครีมธรรมดาทั่วไปนี่แหละบ้านๆนี่แหละครับ มันก็ใช้ได้เนาะ ขอให้มันยึด กับสายไฟมันแน่นนะครับ เราบีบให้มันแน่นๆเลยนะครับผม แล้วก็ขยับดูนะครับนี่ครับมันไม่ออกมันแน่นแล้วนะครับมันไม่หลวมไม่อะไรก็โอเคนะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่าผมพลาดมาแล้วนะครับ เวลาตอกออกแล้วมันหัวมันจะเสียเลยนะครับแต่มันก็มีวิธีการหัวออกอยู่นะครับหัวปลั๊กตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นเดือยๆตรงนี้นะครับมันจะเข้าไปขัดกับตัว บ่าที่อยู่ข้างในนะครับมันก็จะเอาออกยากนะครับเพราะว่าผมเคยแล้วนะครับ ต้องไปซื้อหัวใหม่มาใส่นะครับผมเนาะ ก็เลยมาทำคลิปบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆเข้าหัวเราคิดเหมือนผมนะครับว่ามัน หัวนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ ผมจะคีบให้แน่นเลยนะครับหนีบให้แน่นเลยนะครับ นะครับไม่ขยับแล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนช่างหรือ เพื่อนๆท่านใดนะครับมีหัวแรงก็ย้ำนิดนึงก็น่าจะโอเคนะครับมันก็จะอยู่นะครับ นะครับไม่ขยับแล้วนะครับก็ เหมือนเดิมครับก็เปิดตรง ฝาปิดของ ตรงหัว MC4 นะครับแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับผม แล้วก็ เสียบเข้าไปเลยนะครับให้มันดังแกรกนะครับนี่นะครับ ครับดังกลึกเห็นไหมครับเสียงมันดังกลึกเลยเมื่อกี้นี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เสียบเข้าไปนี่หัวกันน้ำนะครับซีลกันน้ำแล้วก็ยางนะครับ ยางกดสายไฟนะครับ นี่นะครับ ธรรมดามันจะมีคีมสำหรับหมุนของมันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ให้มืออาชีพที่จะต้องมานั่งเข้าเป็นร้อยเป็นพันหัวนะครับผม เรียบร้อยนะครับ นะครับตัวนี้นะครับผมจะทำเป็นขั้วลบ เป็นสาย ที่จะรับจากแผงนะครับ นี่นะครับก็คือสายหลังจากแผงนะครับมันมาเป็นขั้วลบแล้วนะครับเราจะไปเข้าหัวอีกสายหนึ่งเป็นขั้วลบเลยไม่ได้นะครับมันต้องเข้าเป็นขั้วบวกนะครับ โดยที่สายนี้ผมจะกำหนดให้มันเป็นขั้วลบนะครับตัวนี้นะ แล้วก็เสียบประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ก็ได้เลยนะครับผมทีนี้ก็จบกระบวนการนะครับมันก็ จะได้ประมาณนี้นะครับผม นะ อันนี้คือหัวออกมาจากแผงนะครับอันนี้คือเข้าใหม่นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะเป็น เคล็ดลับหรือเทคนิคการเข้าหัว MC4 ที่ถูกต้องนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตาหนุ่มด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ